มันตัวโยก
เราจะไม่กระแทกลงไป
อันนี้จะมีนาฬิกาวัดคุณภาพ ซี พี อาร์ เนี่ย
ถ้าใครอยากรู้ว่าคะแนนตัวเองได้เท่าไหร่มาปั๊มตัวนี้ได้
ลองลองเล่นดูได้ครับไม่
ปั๊มประมาณสามสิบครั้ง
ไม่ได้จริงจังแค่ แค่ลองเล่นถ้าอยากรู้
ตัวนี้จะเหมือน
ถ้าอยากอยากรู้ว่าความสามารถตัวเองไปถึงขนาดไหนก็ลองเล่นดูได้
มีกระดูก จะมีซี่โครงหักจริงๆนะ
มันจะมีเส้นเลือด
แล้วถ้าหนูทำหักทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะมันไม่
เราต้องรู้ตำแหน่งก่อนนะครับทำการ ซี พี อาร์ ทุกครั้งตำแหน่งของการกดนะครับ
ผู้หญิงจะวัดทุกอย่าง มันจะแข็งมาก
อันนี้จะเหมือนหุ่นตัวนี้จะเหมือนคนจริงๆเลยค่ะน้ำหนักการกดลึกความลึกจะเหมือนคนจริง
ใช่ครับเราต้องหาตำแหน่ง
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ๆเห็นไหมคะเส้นเลือดวิ่งขึ้น การสูบฉีดจากหัวใจมาถึงสมอง
อืม
อันนี้จะสูบเลือดแต่อันเนี้ยมันยังไม่ถึงอันนี้ต้องให้สุดอีกนิดแรงๆอีกนิดนึงค่ะให้เลือดมาถึงเลี้ยงสมองให้ถึงอ่าอันนี้อ่าอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่
แรงขนาดนี้ครับ
เลือดสูบฉีดจากหัวใจมาเลี้ยงสมอง